สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้จะเป็นสูตร 2 ตัวล่างสูตรเก่าและเอามาปรับปรุงเล็กน้อยนะคะท่านผู้ชม มาเรามาดูกันเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช้างด้วยนะคะ มา ขอฝากอ่านคำเตือนสักนิดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะคะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมคำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ มาเรามาดูกันวิธีการคำนวณนะคะ เป็นท้ายข้อ1ค่ะ นี่ก็จะเป็นท้ายข้อ1นะคะ เป็นตัวนี้นะคะ ท้ายข้อ1กับท้ายข้อ1นะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าข้อ1นะคะ เสร็จแล้วก็เอาตัวนี้มาบวกกันนะคะ กับรางวัลที่1ของงวดนี้นะคะ ที่เอามาบวกกันนะ ไม่สับสนนะคะ อธิบายตั้งแต่6คลิปแล้วนะคะ เป็นแบบนี้นะ ส่วนตัวนี้จะเป็นหลักแสนหลักหมื่นค่ะ หลักแสนหลักหมื่นนะคะ ที่เอามาบวกกันค่ะ เอาแบบนี้ก่อนนะคะ เอา1มาบวก3นี้นะคะ ก็เป็น4ค่ะ 4 5 0 แบบนี้นะคะ แล้วตัวนี้นะคะ เอา1มาบวก4ค่ะ ก็เป็น5ค่ะ บวก1อีกทีนะคะ ก็เป็น6ค่ะ 6 7 1 นะคะ บวกตัวนี้5แต้มก็เป็น1อย่างนี้ค่ะ คำนวณตัวนี้นะคะ9นะคะ9บวก6ค่ะ ก็เป็น15ค่ะ เป็น5 เป็น6 เป็น7นะคะ แล้วก็บวกตัวนี้อีก5แต้มก็เป็น0นะคะ ทีนี้เราเอามาเทียบชนกันค่ะ สูตรนี้เอามาชนกับตัวนี้นะคะ ก็ได้2ตัวนี้นะคะ นี่นะ ชนกัน2ตัวนี้ แล้วก็เอาตัวนี้มาชนกับตัวนี้ค่ะ ก็ชนกันที่2ตัวนี้นะคะ นะ ส่วนตัวนี้ ก็ชนตัวนี้นะคะ โอเค อยู่ที่นี้วิชามาจับคู่ก่อนค่ะ จับคู่ จับแค่2ตัวนี้นะ5 5 6ค่ะ 5 6 5 7ค่ะ 0 6 0 7ค่ะ นี่มีแค่4คู่เองนะคะ8มาบวก3นะคะ ก็เป็น11นะคะท่านผู้ชมเอา1มาตั้งก่อนค่ะ1 2 7แบบนี้ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ เอา8มาบวก5นะคะ ก็เป็น13ค่ะ แล้วมาบวก6ทีนะคะ ก็เป็น9ค่ะ 9 0 9 0 4ค่ะ แล้วมาดูตัวนี้กันค่ะ เอา2มาบวก0บวก0ค่ะ ก็เป็น2ใช่ไหมคะ7นะคะเสร็จแล้วมาเทียบชนกันสูตรนี้ชนกันแค่ตัวเดียวนะคะแล้วมาชนกับสูตรนี้ มี7มี2นะคะ เอาอย่างนี้นะไม่งงนะคะ เฉพาะสูตรนี้ชนกันที่ตัวนี้นะคะแต่2สูตรนี้ชนกัน ตัวนี้ค่ะ ก็เราก็จับแบบนี้ค่ะ มีแค่สองคู่เองนะตัวนี้นะ2 4แล้วก็จะเป็น7 4อย่างนี้ค่ะ ก็เข้าที่ตัวนี้นะ1มาบวก1บวก2นะคะก็เป็น3ค่ะ3 3 4 3 4 9แล้วก็1มาบวก4ค่ะก็เป็น5บวก5อีกทีนะคะก็เป็น0นะคะ0 1ใช่แล้วค่ะ0 5เรามาดูตัวที่จะเอามาเทียบชนกันค่ะ5มาบวก5บวก6ค่ะก็เป็น1นะคะ1 2 3 6อย่างนี้นะคะ ตัวที่ชนกันนะชนกับสูตรนี้ก็มีแค่ตัวเดียวนะคะ มีแค่ตัวเดียวนะแล้วก็เอามาชนกับสูตรนี้มีกี่ตัว ก็มีแค่ตัวเดียวนะคะท่านผู้ชม มีแค่ตัวเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นจับคู่ได้แค่ตัวเดียวนะ จับคู่จับมาทางนี้เนาะ จับมาทางนี้ ก็ได้ตัวเดียวโดดๆแบบนี้นะคะท่านผู้ชมสูตรนี้ ดีกว่าสูตรเก่านะคะท่านผู้ชม เอา work กว่าสูตรเก่านะคะ เสียงอาจจะมีรบกวนนิดนะคะท่านผู้ชม ประมาณนี้นะ มาดูกันอีกนะคะ มาดูกันอีกเอา4นี้นะเอา4นี้มาบวก4ค่ะก็เป็น8นะคะ นี่เขียนต่ำกันไปเนาะเป็น8เป็น9เป็น4อย่างนี้ค่ะ เสร็จแล้วมาอีกตัวหนึ่งนะก็เป็น4บวก8เป็น12นะคะเอามาบวก5นะคะก็เป็น17ค่ะ7 8ค่ะ7 8 2อย่างนี้ค่ะ7 8 2มาดูกับตัวที่เอามาตัดกันค่ะ 5นะคะ5มาบวก2นะคะก็เป็น7ค่ะ7 8 9ค่ะ7 8 9 2อย่างนี้ค่ะ เนี่ยท่านผู้ชมก็อาจจะงงนะตัวนี้จะเป็น ที่จะเอามาตัด2ตัวล่างนะคะ ถ้าเอานี้มาดูนะคะชนกัน3ตัวเลยนะ มีทั้ง3ตัวเลยนะคะ1 2 3นะส่วนที่เอามา ชนกันฝั่งนี้นะคะก็มี2ตัวนี้นะคะ สรุปว่ามีทุกตัวเลยในงวดนี้นะคะเรามาจับคู่กันก่อนค่ะจับคู่ จะได้อยู่ประมาณ6คู่นะคะ6ชุดนะคะงวดนี้ออก8 9นี้นะคะ8 7ค่ะ แล้วก็88นะคะ82ค่ะ97ค่ะ98นะคะ แล้วก็92ค่ะ งวดนี้มา6คู่เลยนะคะ รู้สึกว่าเขาจะเข้าตัวกลับนะคะ มีแค่ งวดนี้ที่มาตัวตรงนะคะ มาดูงวดที่เพิ่งออกไปค่ะท่านผู้ชมอย่างนี้ค่ะเอา4มาบวก4มาบวก7ค่ะก็เป็น1ค่ะ1 2 7อย่างนี้นะ เสร็จแล้วก็มาเอา8มาบวก9ค่ะก็เป็น7ค่ะมาบวก5นะคะก็เป็น2นะคะ2 3อย่างนี้2 3 7ค่ะ2 3 7นะคะแล้วมาดูตัวนี้ค่ะหลักแสนมาบวกหลักหมื่นนี้นะคะ4บวก6นะคะก็เป็น0ค่ะ0 1 2 5อย่างนี้ค่ะ ตัวที่ชนกันนะคะตัวที่ชนกันฝั่งนี้มีแค่ตัวเดียวนะคะท่านผู้ชมฝั่งนี้นะคะ มีแค่ตัวเดียวนะคะส่วนฝั่งนี้นะคะชนกันอยู่2ตัวค่ะท่านผู้ชม ชนกันอยู่2ตัวนะคะฝั่งนี้ชนกัน2ตัวเดี๋ยวเรามาจับคู่กันนะคะงวดที่เพิ่งออกไป จับได้อยู่ประมาณ2คู่นะคะ2คู่ก็เอาแบบนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นสูตรใหม่นะคะท่านผู้ชมสูตรใหม่ความจริงเอาเก่ามาปรับปรุงเป็นใหม่นะคะ เดี๋ยวอธิบายอีกท้ายคลิปนะคะ ก็ อย่างนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็จะเป็น อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาพูดว่าหวยออกแล้วเห็นเข้า ทำไมคุณไม่คิดล่ะคะถ้า ไม่คำนวณแล้วจะเอาอะไรมาลงนะคะ ถ้าสมมุติว่าสูตรเรามันหลุดไปแล้วเราก็ ไม่คำนวณใหม่แล้วก็จะเอาตัวไหนมาลงล่ะคะ ถ้าสมมุติว่าสูตรเขาหลุดไปเราก็ต้องหาใหม่นะคะหาใหม่ไม่ใช่ว่านี้ยังงวดที่แล้วเข้านะไม่เคยพูดแต่ว่าจะพูดอยู่เสมอไปว่าสูตรใหม่ก็คือสูตรใหม่นะ อันนี้จะเป็นเก่านะคะสูตรเก่าเอามาปรับปรุงใหม่นะคะสูตรนี้นะคะงวดนี้เขายังเข้าใช่ไหมคะ ที่ผ่านมานี้อันนี้เขายังเข้าใช่ไหมคะ นี่เขาเข้ามาประมาณ 3-4 งวด 4-5 งวดนะคะแล้วก็เข้ามายาวกว่านี้แต่ว่าพี่ช้างก็เอามาสั้นๆเท่านี้นะคะเขาเข้ามา 4-5 งวดแต่ก็ งวดนี้บางท่านยังถูกกันอยู่นะคะ ส่วนงวดนี้พี่ช้างก็เคยพูดไปว่าเขาไม่ชนกับใครเลยถ้าสมมติเอาก็เอาตัวที่มีตัวเลข7นะในที่สุดเขาก็ไม่มาตัวเลข7นะเขาก็มาอะไรนะ2 1ก็วิดไป1แต้มใช่ไหมคะพี่ช้างก็เลยยังใช้อยู่ตัวนี้นะคะสูตรเก่าเอายังเอามาใช้อยู่นะคะแต่ก็อีกสูตรก็เอามา สูตรใหม่เอามาประกอบกับสูตรเก่านี้นะคะท่านผู้ชมนะอันนี้จะมีสูตรเก่ากับสูตรใหม่นะคะ อย่างงวดที่แล้วนะที่พี่ช้างเคยพูดไปกับท่านผู้ชมว่า ในความฝันนั้นนะคะให้ซื้ออะไรนะ04 06 07 09ใช่ไหมคะไม่ใช่ว่าเอ๊ะโกหกหรือเปล่าให้คนอื่นเขาซื้อไม่ใช่นะคะพี่ช้างก็ยังซื้ออยู่นะคะเห็นไหมคะยังซื้อไว้นะคะแต่ก็ เขาไม่ออกแต่พี่ช้างก็ยังจะตามอยู่นะคะปากนี่พูดบอกว่าจะตามนะคะอย่างเช่น89นั้นนะคะพูดว่าจะตามยังไม่ได้ตามเลย <laughs> ก็ออกไปแล้วนะคะเห็นไหมคะอันนี้พี่ช้างก็ยังซื้อนะคะ อันนี้จะเป็น3ตัวบนที่เขาชนกันมากที่สุดนะพี่ช้างก็เลยไปซื้อไปหาเก็บไว้นะเป็นแบบนี้นะอันนี้งวดที่ผ่านมานะคะ ไม่ใช่โกหกท่านผู้ชมนะคะอย่างเช่นที่ มีท่านผู้ใหญ่ท่านหนึ่งพูดบอกว่าพี่ช้างเอาตัวเลขไปให้เขานะคะความฝันนั้นนะคะก็ยังต้องตามไว้อยู่ค่ะท่านตามไว้นะคะหรือว่าเราจะจับคู่แบบ58 52หรือ82อย่างนี้ก็ได้นะเราก็เอาไป แยก ซื้อ2ตัวบนหรือ2ตัวล่างก็ได้นะคะ ไม่เกิน3งวด4งวดนะคะถ้าสมมติเขาไม่ออก3งวด4งวดเราก็ไม่ต้องตามแล้วนะคะ เป็นแบบนั้นนะคะที่พี่ช้างเคยพูดไปว่าเมื่อก่อนเคยให้คนอื่นแล้วงวดที่3ที่4เขาถึงจะออกก็มีนะคะอันนี้พี่ช้างก็ หาซื้อไว้นะงวดที่แล้วนะส่วนงวดนี้นะคะ ส่วนงวดนี้นะสมมุติว่านะอันนี้เราก็เพิ่มแต้มก็เป็น1ใช่ไหมคะในคลิปนั้นพี่ช้างเคยพูดไปว่าถ้าเราเอา0มาเพิ่มแต้มก็เป็น1 1 7 1 6 1 4หรือ19เคยพูดไปนะคะอย่าลืมคำที่พูดคำนี้บ้างนะคะในงวดที่จะออกนี้นะคะ ที่นี่เรามาดูกันงวดนี้นะคะ งวดนี้ที่เอามาคำนวณค่ะ ที่เอามาคำนวณจะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้กับตัวนี้นะคะ ตัวนี้กับตัวนี้เอามาคำนวณนะคะ เสร็จแล้วก็ จะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นตัวนี้ กับรางวัลที่1นะคะ พี่ช้างก็อธิบายทุกคลิปนะคะ แต่ว่าบางท่านไม่ได้ดูไม่ได้ฟังให้มันจบนะคะ มีอธิบายทุกคลิปนะคะ อันนี้จะเป็นหลัก แสนหลักหมื่นนะคะ มาบวกกันเลยค่ะ7บวก2นะคะ ก็เป็น9ค่ะ 9 0 5อย่างนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็อันนี้3บวก1ก็เป็น4ค่ะบวก3ก็เป็น7ค่ะ7 8นะคะ7 8 2ค่ะท่านผู้ชม เรามาดูตัวที่จะเอามาตัดกันค่ะ3บวก2ก็แล้วกันนะคะบวก6บวก6ก็เป็น12นะคะ3บวก2ก็เป็น5ค่ะ5 6 7 0อย่างนี้ค่ะ ตามสูตรเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม เขาเคยเข้าก็จริงแต่เราก็ต้องใช้วิจารณญาณนะคะ ว่าในสูตรนี้เขาเดินต่อหรือเปล่านะคะ เราก็ต้องคิดดีๆซะก่อนนะคะ มาตัวที่ชนกันค่ะ ถ้าเอามาดู ด้านนี้ชนกันแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะคะ ถ้าเอามาชนด้านนี้ชนกันแค่นี้เองนะคะ งวดนี้ เขามาแบบนี้ก็ปังกันนะคะ ถ้าสมมุติว่าเขามาอย่างนี้นะคะ ในคลิป3ตัวบนนั้นนะทำไมพี่ช้างบอกว่าเดี๋ยวจะมาอธิบายในสูตร2ตัวล่างนี้ที่ตัวเลข7นี้นะ เดี๋ยวจับคู่ก่อนนะคะ ท่านผู้ชมมาตรงกับความฝันงวดที่แล้วแล้วนะ ตรงกับความฝันของงวดที่แล้วมีกี่ตัว มี2ตัวนะเนี่ย มี2ตัว โอเค สวยนะ สูตรนี้สวยนะคะ เนี่ยมาอธิบายสักหน่อยนะคะ ที่ช้างพูดไปว่าในคลิปของ สูตรเด่นบนหรือว่า ใช่แล้วหลักหน่วยบนนะคะ เขาชนกันที่ตัวเลข7ใช่ไหมคะ พี่ช้างถึงว่าจะเอามาพูดกับในคลิปนี้นะ7นี้เขามาเด่นที่ด้านบนนะคะ เราก็ต้องเอามากันด้านบนบ้าง หรือเอาไปกัน2ตัวล่างบ้างนะคะท่านผู้ชมนะ7กับ8นี้นะคะ เราต้องเอากันบ้างนะคะถ้าเอามาดู ในสูตรนี้ก็ไปตรงกับความฝันของงวดที่แล้ว ก็ตัวนี้ก็ใกล้เคียงนะคะ แต่เราก็ไม่รู้ว่า5ถ้าเป็นตัวแทนของเขาก็เป็น 0ตัวแทนของเขาก็เป็น5นะเราก็ต้องเอาเก็บไว้นะท่านผู้ชมนะคะ ก็น่าสนใจนะคะหาว่าท่านผู้ชมหาซื้อก็ต้องยังไงก็ต้องบนล่างนะคะท่านผู้ชมถ้าเป็นตัวเน้นๆแบบนี้นะคะก็เก็บสถิติไว้ก่อนนะคะอีกสูตรที่เขาชนกัน อ๋ออันนั้นจะเป็นอีกสูตรจะเป็น2ตัวบนนะคะ2ตัวบนที่เขาชนกันที่7117ซื้อบนล่างบ้างนะคะท่านผู้ชมที่ตัวนั้นนะเราไม่รู้ว่าเขาจะมาบนมาล่างเหมือนเช่นตัวนี้ค่ะ สูตรนี้ค่ะที่พี่ช้างเคยพูดไปว่าเขาชนกันอย่างน้อยเราก็เอาตัวที่ชนพี่ช้างเคยพูดไปนะในที่สุดเขาลงล่างเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นตัวที่ชนกันแบบนี้นะคะอย่างเช่น71นะคะ07นะคะหรือ57นี้นะคะหรือว่าอะไร87ก็แล้วแต่นะเราต้องเอาไปบนล่างด้วยนะคะท่านผู้ชมนะ คลิปนี้สูตรนี้หากว่าท่านผู้ชมชอบนะคะแคปไว้นะคะท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมตั้งใจดูละเอียดนะคะจะเข้าใจเลยนะคะสูตรนี้ขอให้เฮงๆปังๆทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะคะขอให้โชคดีทุกท่านเลยค่ะสวัสดีค่ะ